สวัสดีครับพี่ทุกคนต่อเนาะวันนี้ก็พามาชมตลาดเย็นสตึกบอกเลยว่าโอ้โห ของหลายอีหลีครับเนี่ยมือแรงนี่เนี่ย แม่ค้าก็มีแต่คนน่ารักน่ารักเนาะดูสิ ปักทั่วก็มีปลาแห้งก็มีนะครับอาหารทะเลก็มี ปลาดุกก็เยอะไข่มดแดงก็มีครับไข่มดแดงเนี่ยมือแรง นี่ บอกราคาได้ไหมครับไข่มดแดงนี่จานเท่าไหร่นี่ จานละ50 บาทนะครับใครอยากกินไข่มดแดงก็สตึกนะครับกับข้าวเยอะมีกบด้วยนะครับ กบก็มีปลาเข็งก็มี อุ้ยตลาดเย็นของเยอะมากนะครับ มีหอดปลาโดบัด อันนี้ปลายังปลาชะโดบ่
จ้าปลาชะโดว่าทันตาย้
โอ
เอาแม่น้ำ130 บาท 130
130 บาท
เขาเก็บแล้ว ยายเก็บหรอบ่
อ๋อ
เก็บพิซซ่า
บ่ข่อยกลับบ้านแล้วแต่เขาบ่ทันเก็บเจ้าสิเอาหยัง
อันนี้มีหอดเห็ด
อันพิซซ่าอันถาดไงเท่าไหร่ 149
เจ้าสิเอาบ่
ถาดไงนะ เอาอาปูอัดเด้อเอาถาด
เอาเดี๋ยวนี้เลยแมันบ่
จ้า
ไข่มดแดงก็มีครับปลานิ่นก็หลาย
ร้อยเดียวนะคะ
อืม สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะก็ทักทายกันกับชุมพลบุรีทันข่าวนะวันนี้พอดีมีโอกาสได้ แวบๆมานิดหนึ่งเนาะมาดูร้านค้าแถวนี้นิดหนึ่ง เอาเลยครับโอ้ยกับข้าวตรงนี้ ผักสดมากเลยนะครับคนไหนที่มาสตึกช่วงเย็นกับข้าวเยอะโอ้ตาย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 
แต่ไม่มีคนซื้อ
เดี๋ยวก็มีคนซื้อเดี๋ยวก็มีคนซื้อ โอ้นี่แห้งตะหลายครับ ซอยนี้บอกไว้ก่อนนะครับสดทุกอย่าง โอ้ยบะเขือก็มีแต่งามๆ ผักก็สดๆใหม่ๆ เอามาซื้อเด้อนี่ยามมื้อแลงผักสดหลายๆตัวเพื่อสตึกบ้านเฮา